นี่ฮะทุกคน นี่เป็นรถดั๊มอะ รถดั๊มใหญ่อะ นี่มาดู เดี๋ยวผมพามาดูรถดั๊มทางฝั่ง สปป. ลาว นี่ฮะ สบายดี ขออนุญาตถ่ายเลยเด้อ โอ้โห ดูฮะ ดูรถทาง สปป. ลาว ล้อใหญ่ วอลโว่ครับคันนี้ ทรงวอลโว่หรือเปล่าไม่รู้นะ ไปดูก่อน วอลโว่ โอ้โห รถใหญ่อะ ผมไม่ใช่วอลโว่ครับ เป็นยี่ห้อของจีนนะ ผมไม่รู้ ผมดูไม่เป็นอะ โฮโวหรือเปล่า โฮโวหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย HSOWO โฮโวหรือเปล่านะ แต่เป็นรถจีนละ รูปทรงก็คล้ายๆ กับวอลโว่ครับทุกคน เนี่ย ไปดูรถไถดีกว่า ไปดูรถไถ รถไถ โอ้ เนี่ย โห เนี่ยผมบอกแล้วว่า อันนี้ 110 นะ 10 แรง ไม่ใช่ 10 แรงดิ 110 อันนี้สิ ไอ้รถคูโบต้าเนี่ยเขาเอิ้นว่าจั่งใด 10 แรงบ่ บ่แม่น 90 95 นะ นี่ 10 แม่นบ่ครับ
อันนี้ 108 แล้วนี่
108 บ่
แม่นแหละ
โอ้ 108 โอ้โห ทุกคน 108 นะฮะ สูงมากเลย ดันดีฮะ เห็นไหม ประเทศไทยเราไม่ใช้ฮะ แบบนี้ไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่เกิน แต่ที่นี่มีนะฮะ 108 ฮะ โอ้โห เรื่องเล็กๆ นี้นะ ผมบอกว่าต้นไม้ขนาดนี้นะ ถ้าเจอต้นไม้อะ ก็เลย เจอ 108 เข้าไปนะ โอ้โห พื้นที่นี้น่าจะประมาณ 100 ไร่ 100 ไร่ได้อยู่ครับผมว่านะ นะฮะทุกคน เคยเห็นแต่ทางฝั่งไทยนะครับ รถดั๊มทางฝั่งไทย มาดูทางฝั่งลาวกันบ้างฮะ โดยการนำเสนอของพรรธน์พล คนรากหญ้าครับ ยูทูบเบอร์สายลุย วันนี้ลุยมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์นะ สปป. ลาวเลย กันเลยทีเดียวนะทุกคน นี่ โอ้โห ดันที ดันที กองนึงอะ ดันดูสามทีเท่านั้นแหละ หมดละ นี่ มาแล้ว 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 มาดูนี่ มาดูนี่ ถอยกัน มาแล้ว โอ้โห ใส่แล้ว มาดูรถดั๊ม โอ้โห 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 มองดูรูปทรงจะคล้ายๆวอลโว่ F10 อะ พวงมาลัยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ ทาง สปป.ลาว โอ้ โห ดูถังน้ำมันไฮดรอลิกครับ 200 ลิตรมั้ง ถังน้ำมันไฮดรอลิกเขาอะ ใหญ่มากเลย โห นั่นเทแค่กองเดียวนะครับเนี่ย ไม่ใช่ครึ่งเดียวเองนะ เททั้งสองกองเลยอะ โอ้โห ใส่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าแบกน้ำหนัก แต่ดำได้สองครั้งแหละ มองดูของประเทศไทยนะฮะ น่าจะใส่ได้สอง ของประเทศไทย โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ฮะ สองกองฮะ โอ้โห สองกองครับ ประเทศไทยสองกองเลยครับทุกคน เนี่ย ทาง สปป.ลาวครับทุกคน เป็นยังไงบ้างฮะ โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พรรธน์พล คนรากหญ้านะครับ ยูทูบเบอร์สายลุย คลิปนี้ได้ลุย สปป.ลาวแล้วครับทุกคน ฝากติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ